สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ขอเช็คเสียงก่อนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะสำหรับในไลฟ์ยามค่ำคืนวันนี้นะคะ ก็เป็นแนวใหม่นะคะ แต่ว่าก็จะมีแนวข้อสอบนะที่ทำตอนนะคะสำหรับ โอเค น้องได้ยินเสียงพี่ชัดเจนนะคะ ในตอนเริ่มต้นของคลิปวันนี้นะคะ พี่จะไม่แนะนำให้น้องๆที่กำลังขับรถอยู่นะคะ เอ่อ น้องเลื่อนไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ในช่วงต้นคลิปอะค่ะ มันจะทำให้น้องเนี่ยเกิดคลื่นสมองนะคะ ที่เป็นคลื่นของ Alpha State นะคะ จุดประสงค์ของการทำ live stream ในวันนี้นะคะ ในช่วงต้น session วันนี้เนี่ย ด้วยความที่พี่ทำติวมาเป็นระยะเวลา เอ่อ เข้าปีที่สามนะคะ ในช่วงใกล้สอบเนี่ยจะเป็นช่วงที่น้องๆหลายคนนะคะ มีความท้อแท้นะคะ มีความกลัวนะคะ มีความรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยนะคะ กับทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ ซึ่งทางทีมงานนะคะ แล้วก็พี่ไผ่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ แล้วก็วันนี้นะคะ อยากจะนำเทคนิคที่พี่ๆนะคะ ได้นำมาใช้ในตอนที่ได้ทำงานนะคะ ในตอนที่เป็นพยาบาลมา สิบ กว่าปีนะคะ ให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะได้ดูแลคนไข้นะคะ โดยที่ตัวเราเนี่ยยังมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งอยู่ อันดับแรกนะคะ ขอให้น้องๆที่มาฟังในไลฟ์สดวันนี้ และน้องๆที่มาฟังย้อนหลังนะคะ ลองหาสถานที่ที่เป็นส่วนตัวนะคะ ค่อยๆเอนหลังนะคะ หรือนอนลงไปได้เลย ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ช้าๆ ทางจมูก และลองหายใจออกทางปาก ช้าๆ อย่างผ่อนคลายนะคะ ทำแบบนี้สักสามครั้ง แล้วค่อยๆหลับตาลง อยู่ในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ลำคอ ริมฝีปาก กล้ามเนื้อไหล่ ต้นแขน ปลายแขน หน้าท้อง ส่วนขา และปลายเท้า ขอให้น้องลองหลับตา และนึกถึงในวันที่เรากำลังเลือกคณะ ในตอนที่เราอยู่ม หก ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะมาเรียนคณะพยาบาล พี่เชื่อว่ามีน้องๆ ทั้งที่ตั้งใจ และมีเหตุผลอื่น แต่สุดท้ายแล้ว น้องๆทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ ส่วนใหญ่ ตอนนี้ เราทุกคนก็เป็นพยาบาล กำลังทำหน้าที่ที่ดีที่สุดของตนเอง บางคนก็อยู่ในแผนกที่ตนเองได้เลือก แต่น้องบางคนก็ต้องมาอยู่ในแผนกที่เราต้องใช้ทุน มีทุกรูปแบบ ทั้งงานที่ได้ทำเป็นเวลา และงานที่ต้องอดหลับอดนอน บางคนขึ้นเวรแปดชั่วโมง บางคนสิบสองชั่วโมง บางคนแทบไม่ได้นอน บางคนต้องรักษาตัวเอง เยียวยาตนเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ จนแทบจะไม่ไหว แต่สุดท้ายมา ทุกคนก็พยายามที่จะมองหาหนทางที่ดีที่สุดให้กับตนเอง ตัวพี่เองเคยทำงานในส่วนของการเป็นพยาบาลทั้งรัฐบาลและเอกชน ในทุกที่ก็จะต้องแบกรับทั้งในเรื่องความกดดันที่แตกต่างกันไป บางที่โชคดีหน่อย ก็เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีที่น่ารัก สอนงาน เทรนงาน ดูแลเราดี เหมือนรุ่นน้องคนหนึ่งจริงๆ แต่บางครั้งไม่มีอะไรที่ถูกใจเราไปทั้งหมด น้องบางคนก็เจอ abuse ในที่ทำงาน เจอกีดกันในการมาสอบ ต้องมาสอบแบบหลบๆซ่อนๆ บางคนอยู่ภายใต้ความกดดัน เงินไม่พอใช้ เงินเดือนน้อยมาก แต่ละเดือน เราหางานอะไรดีนะ ที่จะได้เงินเดือนที่เยอะขึ้น นั่นก็คือไตเทียม แต่พี่อยากจะบอกว่างานไตเทียม ที่พี่มักจะบอกเสมอ เป็นงานที่น้องๆยังมีโอกาสได้เข้าถึง ตราบใดที่น้องๆยังทำงานอยู่ในส่วนของโรงพยาบาล เพราะงานไตเทียมนั้น ก็ยังต้องอาศัยองค์ความรู้จากแผนกต่างๆ เพื่อมาช่วยเหลือคนไข้ พี่อยากจะให้น้องๆที่ได้มาฟังคลิปนี้ ที่หลับตาอยู่ในตอนนี้ ลองทบทวนดูว่า ตั้งแต่เราเป็นพยาบาลมา เรามีความรู้อะไรบ้างนะ ที่เราจะนำมาดูแลคนไข้โรคไต ที่เป็นโรคร่วมมาอย่างมากมาย เบาหวานความดัน บางคนแทบไม่มีเงินมาฟอกเลือด ถึงแม้ว่าบางครั้งรัฐบาลจะ support แต่คนไข้โรคไตก็ต้องการการเยียวยาจากพยาบาลไตเทียมเช่นกัน พอน้องออกไปทำงาน นอกจากรายได้ที่น่าจะมากขึ้น การได้นอนเป็นเวลา แต่สิ่งที่ตามมานั้น มันคือการตัดสินใจ มันคือการดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิด เพราะในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ คนไข้จะมาหาเราอย่างต่ำ สองถึงสาม ครั้ง จนบางครั้ง คนไข้ก็สนิทกับเราในที่สุด ตรงนี้พี่อยากจะบอกน้องๆแค่ว่า จงเป็นแสงสว่างในตัวเอง พาตัวเอง ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้าง ไปหาอะไรทานอร่อยๆ ไปทำงานอดิเรกที่เราไม่ได้ทำมานานแล้ว ลองทำสักครั้งหนึ่ง เพื่อเกิดการเยียวยาจิตใจ เพื่อให้ดีขึ้น และโฟกัสที่เป้าหมาย ว่าตัวน้องจะไปเป็นพยาบาลไตเทียมที่ไหน คนไข้ไตเทียมของน้องอยู่ที่ไหน แล้วความหวาดกลัวที่น้องๆกลัวว่าจะสอบไม่ติด มันจะลดลงค่ะ ตอนนี้น้องๆทุกคนที่ฟังในไลฟ์วันนี้ ก็คงจะมีแนวคิดและกำลังใจแล้วบ้าง ตัวของพี่ก็ใช้เทคนิคนี้ในการเยียวยาตนเอง ในเวลาที่เกิดความรู้สึกที่เป็นในเชิงลบ เพราะเราทุกคนก็คือแสงสว่าง คือฮีลเลอร์ คือผู้ที่ต้องดูแลผู้อื่น ดูแลผู้ป่วย หากน้องยังไม่รู้วิธีการที่จะรักษาดูแลตนเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ น้องจะไม่สามารถที่จะมีความสุขได้อย่างที่เป็น หรือที่ควรจะเป็น พี่ขอให้ทุกวันของน้อง มีความสุขมากขึ้นในทุกวัน อย่างน้อยในวันนี้ หากเรารู้สึกว่า ในโลกแห่งกายภาพ ฉันยังสอบไม่ติด หรือน้องๆที่เคยตกสัมภาษณ์ หรือข้อเขียนมาก็ตาม ให้น้องขอบคุณตัวเอง ที่มีความกล้าหาญ ที่จะทำเพื่อคนไข้ไตเทียม และทำเพื่อตนเอง และกล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซน ก็ขอให้น้องๆทุกคน ค่อยๆขยับร่างกาย และนับ ห้าถึงหนึ่ง ย้อนหลัง ไปพร้อมๆกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอให้น้องๆทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ